สวัสดีค่ะ บัวค่ะณปภัสพนมบรรจงจากวง Choupinette รับหน้าที่เป็นภาพลักษณ์ของวงค่ะ ทำไมชื่อ Buayeah ใช่ไหมคะ คือตอนบัวเด็กๆ แม่กับพี่สาวช่วยกันตั้งชื่อ Facebook ให้ค่ะ เป็น Little Buayeah แต่พอบัวโตขึ้นก็ตัด Little ออก ก็เลยกลายเป็น Buayeah ค่ะ ชอบอะไรจากการเป็นศิลปินใช่ไหมคะ คือตอนเด็กๆ บัวชอบการแสดงไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นนะคะ แล้วบัวก็ชอบดูแบบพวกรายการแข่งร้องเพลง แข่งเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ บัวก็เลยแบบลองอยากลองมาเป็นคนบนเวทีบ้าง ก็เลยอยากมาเป็นศิลปินค่ะ ก็ที่มาอยู่ค่ายนี้ได้นะคะ ก็คือพี่ๆของทาง Groovinman เขาทัก ไอ จี บัวมาค่ะ บัวก็เลยลองส่งข้อมูลลองส่งคลิปไปให้ทางพี่ๆเขาดูค่ะ พี่เขาก็โอเค ตอนแรกที่เข้าห้องอัดนะคะ บัวค่อนข้างมั่นใจในการร้องของตัวเองค่ะ แต่พอเข้าไปอัดปุ๊บก็ เริ่มรู้สึกว่า ตัวเองจะร้องถูกไหมอะไรเงี้ย เริ่มมีความกลัวค่ะ บางทีหนูก็ร้องผิดโน้ตบ้าง ร้องไม่ตรงจังหวะบ้าง ก็เลย ค่อนข้างเครียดค่ะ แต่ว่าก็พยายามสู้ต่อไป ตอนแรกที่เห็นพี่มิกินะคะ ก็คือรู้ได้เลยว่าเป็นเด็กโรงเรียนเดียวกัน เพราะว่าเคยเห็นหน้ากันมาก่อนค่ะ ก็เลยรู้สึกคุ้นเคยและคุ้นชินค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นพี่เบล ตอนแรกก็จำไม่ได้ว่าพี่เบล คือก็เลยลองไปส่อง ไอ จี ค่ะ ก็เลยรู้ว่าพี่เบลก็เคยอยู่โรงเรียนเดียวเดียวกับหนูมาก่อน แล้วก็เป็นเพื่อนของพี่รหัสหนูด้วยค่ะ ก็เลยค่อนข้างสนิทกันกับพี่เบล แล้วก็ส่วนไมเม่นะคะ พอเห็นไมเม่นะคะแบบหนูตะลึงว่าแบบสวยมาก หนูชอบแบบไมเม่มากๆค่ะ บัวเข้ามาอยู่ในค่ายนี้ได้เพราะว่าค่ายนี้นะคะ หนูชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือเขา treat ศิลปินให้เป็นศิลปิน ไม่ใช่ treat ศิลปินให้เป็นไอดอลค่ะ แล้วเขาก็ช่วยฝึกฝนหนูไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นค่ะ แล้วก็ ในอนาคตหนูก็อยากให้วงของหนูเป็นที่รู้จักค่ะ แล้วก็หนูก็จะพยายามดีที่สุดให้ทุกๆคนชอบผลงานของหนูค่ะ